ความคืบหน้าล่าสุดลุงพล รุดดูจุดซุกเสื้อ มั่นใจเจ้าของไม่อุ้มชมพู่ พยานยันตาไม่ฝาดคนอุ้มใส่เสื้อสีส้ม เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาในช่วงเวลาบ่ายๆ นายชัยพล หรือลุงพล และนางสมพรหลาโพ ได้ให้ทีมข่าวพาไปดูที่จุดพบเสื้อ ซึ่งอยู่ในสวนยางของนายตุง หลังบ้านลุงพล ห่างไปราวๆ 200 เมตร ซึ่งเมื่อลุงพลถึงจุดขอนไม้ ลุงพลระบุว่าตนไม่เคยเข้ามาที่นี่ เคยเข้ามาใกล้สุดแค่หลังบ้าน ไม่เคยเข้ามาหาหน่อไม้ถึงจุดนี้ หากเสื้อถูกยัดเอาไว้ใต้ขอนไม้ ตนก็รู้สึกแปลก เมื่อได้มาดูจุดที่พบเสื้อ พูดได้ว่าต้องมีคนเอามาทิ้งไว้แบบตั้งใจ ว่าหากถอดแล้วทำไม จึงต้องยัดเข้าไปใต้ขอนไม้ หากคิดว่าน้ำท่วม ปีที่น้ำท่วมระดับน้ำที่เคยขึ้นสูงมาถึงใกล้จุดนี้จริง ก็เพราะมีหญ้าที่จะมากับน้ำเกี่ยวอยู่ตาม ก้านของกอหน่อไม้ป่า ซึ่งอยู่ระดับสูงกว่าจุดที่พบเสื้อ แต่ปีนี้น้ำยังไม่ท่วม น้ำยังไม่มี ดังนั้นเสื้อต้องเพิ่งถูกเอามาไว้หลังจากน้ำท่วมแล้ว ทั้งนี้ตนรู้แต่ว่าเป็นของคนที่มีรถไถไม่รู้ขั้นตอนการแจกว่าแจกอย่างไร หากดูตามข่าว นายจ่อยออกมายอมรับแล้วว่าเสื้อเป็นของเขา ตนยังคิดเลยว่าเสื้อเป็นของคนมีรถไถ แต่ยังคิดเลยว่าเป็นของนายจ่อยหรือไม่ สุดท้ายก็ออกมาเป็นของเขาจริงๆ ตนไม่ได้มองเรื่องการจัดฉากเพราะคิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับตนอยู่แล้ว ให้คนเอามาตากหน้าบ้านหากไม่ใช่ของตน ตนไม่รับอยู่แล้ว หากใครคิดทำ ตนเชื่อ เวรกรรมมีจริงใครทำคนนั้นได้ ตนไม่กังวลเรื่องคนจะใส่ร้ายเพราะรู้จักเพื่อนบ้านว่าชาวกกอกไม่ทำแบบนี้ นางสมพรหลาโพป้าน้องชมพู่กล่าวว่าเรื่องเสื้อส้ม ถึงจะใกล้บ้านตนไม่ได้กังวลแล้ว ผ่านเรื่องหนักมามาก เพียงคิดว่าต้องสู้ไปในวันข้างหน้า ซึ่งคนมีรถไถก็มี ตนก็ไม่แน่ใจว่าของใคร ส่วนจุดที่พบเสื้อ ตนไม่เคยไป และยังไม่ได้ไปดู จะมีไกลสุดก็แค่กอไผ่หลังบ้าน ทีมข่าวทดสอบลองยืมเสื้อรถไถของนายวัดมาสวมใส่ โดยกล้องอยู่ บนต้นจำปาเล็ก ส่วนทีมข่าวที่สวมเสื้อยืนอยู่กลางถนนหน้าบ้านชมพู่ ซึ่งกล้องในระยะความกว้างของเลน เทียบเท่าสายตาคน ก็สามารถมองเห็นได้ว่ารูปร่างอย่างไร สีเสื้ออะไร แต่เห็นหน้าไม่ชัด ทีมข่าวได้นำภาพที่ทดสอบให้กับน้องปาล์มดูซึ่งเป็นเด็กที่เคยให้เบาะแสเรื่องเสื้อสีส้ม โดยแม่ของน้องปาล์มระบุว่าสิ่งที่ลูกสาวเห็นเป็นชายเสื้อส้ม ผิวสีดำแดง สูงราวๆ 170 เซนติเมตร ลักษณะที่เห็นชายดังกล่าว วิ่งอยู่ตรงตีนเขา ระยะเพียงสั้นๆ วิ่งไปฝั่งถังน้ำ โดยลูกสาวบอกไม่รู้ว่าเป็นใคร แขนชิดตัว ไม่เห็นว่าถืออะไร ไม่เห็นใบหน้า ลูกสาวก็บอกว่าไม่คุ้นว่าใคร ยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้เห็นชายเสื้อส้มที่หน้าบ้านชมพู่ ไม่เห็นที่ถนน นายอนามัยเปิดเผยว่าตนก็รู้สึกดีใจที่เจอเสื้อส้มในโพรงไม้ ซึ่งเสื้อที่เจอไม่ใช่เสื้อของตน เพราะตนยังมีเสื้ออยู่ที่บ้าน สำหรับภาพที่ถูกเผยแพร่ตอนที่ตนใส่เสื้อสีส้มนั้น เป็นเรื่องที่นานมามากแล้วประมาณ 5-6 ปี ซึ่งตนเคยใส่เสื้อสีส้มตัวนี้เมื่อตอนถ่ายภาพ ซึ่งในขณะนั้นเป็นช่วงที่ตนลงเกี่ยวข้าว สาเหตุที่ตนไม่ได้ใส่เสื้อสีส้มนั้นอีกเพราะเมื่อใส่แล้วตนรู้สึกอึดอัด เพราะขนาดเล็กไม่เหมาะกับตัว ใส่ไม่สบายตัวทำงานไม่สะดวก จึงไม่ได้หยิบมาใส่อีก นายอนามัยกล่าวต่อว่าตอนที่เจอเสื้อส้มซุกในโพรงไม้ ตนก็ยังแอบตกใจว่าใครขโมยเสื้อตนไปซุกไว้หรือไม่ แต่เมื่อเห็นเสื้อตัวนั้นเต็มๆ ก็มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด เพราะเป็นเสื้อที่มาจากคนละบริษัทกัน เพราะตนซื้อจากอำเภอดงหลวง ส่วนเสื้อตัวที่เจอนั้นเป็นเสื้อจากบริษัทที่อยู่ต่างอำเภอ สำหรับการเจอหลักฐานชิ้นนี้ตนก็ปล่อยให้เป็นกระบวนการของตำรวจ ส่วนปลอกหมอนสีขาวที่ตั้งอยู่ใกล้ๆนั้น ตนก็ไม่มั่นใจว่าเกี่ยวข้องหรือไม่ แต่ตำรวจได้เอาไปตรวจแล้ว อย่างไรก็ตาม ตนยอมรับว่ารู้สึกแปลกใจ ว่าทำเสื้อสีส้มถึงไปอยู่ในโพรงไม้ ส่วนจะเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจ จากเพจของคุณออยศรีละผองเผือก ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า กลับไปที่คำว่า แฮชแท็ก ถ้าเป็นมาเฟีย จะไม่เสียเวลาจัดฉาก คำนี้น่าจะพอตอบโจทย์ความสงสัยภายในใจใครหลายๆคน ในเรื่องของปัญหานี้ โดยรวมได้ไม่มากก็น้อย เรื่องเวลาถ้าจับผิดก็โป๊ะไปหมด เหนื่อย 1. น้องหายไปอย่างรวดเร็ว ข้อนี้คิดก้ำกึ่งมีโอกาสไม่แน่ใจได้ 2. พฤติกรรมอารมณ์ การแสดงออกอันนิ่งเฉยของครอบครัวเมื่อได้ข่าว น้องค่อนข้างย้อนแย้งกับสิ่งที่ควรจะเป็น หรือปัญหาอยู่ที่สังคมคาดหวังมากไป ว่าครอบครัวต้องมีอาหารแบบไหน เมื่อรู้ข่าวน้อง 3. พื้นที่พบร่าง ห่างไกลเป็นไปได้ยากถึงเป็นไปไม่ได้ ที่เด็กน้อยจะเดินไปเอง 4. เมื่อเป็นไปได้ยากถึงเป็นไปไม่ได้แล้ว การที่มีของเล่นรถแบ็คโฮไปตกระหว่างทางค่อนข้างชัดว่าจัดฉาก จำลองมโนเท่าไหร่ก็เป็นไปได้ยากที่เด็กที่เดินด้วยรองเท้าหลวม ยังจะถือของเล่นเดินไปไกลขนาดนั้น และเดินไปไกลขนาดนั้นทั้งที่ทุกคนออกตามหาภายในเวลาไม่นาน 5. ลักษณะการตาย เจตนาถอดเสื้อผ้าจัดฉากให้เหมือนกับว่ามีโอกาสโดนล่วงละเมิดทางเพศ ไม่มีความจำเป็นใดที่คนร้ายจะพยายามจัดฉากเอาไว้ ถ้าเขาคือมาเฟีย ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ หรือผู้ที่มีปัญหากับทางครอบครัว นอกเหนือจากเหตุผลใดๆแล้ว พ่อแม่เองก็ไม่เคยได้รับการต่อรองชีวิตน้องจากใคร เมื่อไม่เคยมีใครต่อรองชีวิตกับพ่อแม่ ประกอบกับการเผาหลักฐานไปทั้งหมดอย่างรวดเร็ว จากข้อสงสัยทั้งหมดเป็นไปได้ มากน้อยแค่ไหนที่น้องจะไม่ใช่เหยื่อของคนนอกครอบครัว วันนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยด้วยนะ เราลองมาฟังความคิดเห็นกันเลยนะคะ สงสัยในสงสัยเรายังจับโป๊ได้ขนาดนี้ทำไมตำรวจถึงดูเหมือนไม่สงสัยคนในครอบครัวเลยนอกจากลุงพลที่ตำรวจดูออกตัว ล้อฟรีมาตั้งแต่วันแรกๆที่ค้นบ้านค้นรถลุงแบบไม่มีหมายค้น คือสถานะลุงบอกเลยยังไงก็น่าสงสัยสุด แต่พอไทม์ไลน์ลุงไม่ได้ตำรวจเหมือนกับงงตาแตกไปไม่ถูก เชื่ออย่างหนึ่งถ้าเจอหลักฐานในรถในบ้านลุงป่านนี้ลุงโดนจับไปแล้ว หรือตำรวจรอหลักฐานอะไรเพิ่ม หรือสับขาหลอกผู้ต้องสงสัยอีกคนอยู่ 1. ลุงพลอาจจะเป็นแค่ตัวหลอกไหม 2. คนร้ายกำลังพยายามสร้างหลักฐานปลอมให้ตำรวจไขว้เขว อาจจะมีข่าวว่าไปเจอหลักฐานอื่นๆอีกต่อจากนี้ 3. ตำรวจปล่อยให้คนร้ายพูดอะไรให้เยอะที่สุด เพราะยิ่งพูดเยอะ ยิ่งจะพบบางอย่างที่เขาพูดไม่เหมือนเดิม 4. ตำรวจรู้ตัวคนร้ายอยู่แล้ว เพราะตอนให้ปากคำกับตอนจำลองสถานการณ์มันขัดแย้งกัน 6. กางเกงที่พบข้างศพน้องเป็นกางเกงน้องจริงแต่น้องใส่กางเกงตัวอื่น ตอนที่น้องหายไปกางเกงตัวที่พบข้างศพถูกเอามาวางไว้เพื่อจัดฉากมั้ง 5. คนร้ายเป็นใคร อาจจะเป็นคนที่เรา ต่างก็คิดไว้ในใจ เพียงแต่ยังไม่มีพยานหลักฐานที่มากพอให้ตำรวจออกหมายจับ 6. พฤติกรรมของครอบครัวที่สูญเสียลูกหลานที่ดูผิดปกติแปลกจากปกติทั่วไปความคิดเห็นส่วนตัว ไม่ใช่ข้อเท็จจริง ไม่ได้อะไรนะเหมือนเขารู้ว่าใครทำน้องแต่ไม่พูดกันในเมื่อคนในครอบครัวหมู่บ้านไม่พูดก็ปล่อยให้คดีปิดไปในเมื่อคุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาปิดปากกันเราเริ่มเหนื่อยที่จะ ยุ่งแล้วนะ เกลียดอีแม่ ผมอีกเสียงว่าน้องขึ้นเขาไม่ได้ถ้าน้องหายไปตามเวลาสดิ้งบอกยังไงทีมค้นหาก็ตามทันอย่างแน่นอนมั่นใจมีคนพาไปและวางแผนเก่งที่ถอดเสื้อผ้าน้องเหมือนกำหนดแพะไว้ไหมในข้อหาละเมิดทางเพศไม่ว่าคนร้ายจะเป็นใครอย่างเทพอ่ะแบบไม่ทิ้งหลักฐานสำคัญใดๆเลย แล้วจะมีคนบางคนเชื่อมั่นตำรวจทั้งๆรู้อยู่แก่ใจว่าตำรวจไม่มีหลักฐาน ใครเชื่อตำรวจก็อย่าสงสัยลุงพล ตำรวจยังไม่ระบุใคร ซึ่งล่าสุดเพจของคุณออยศรีและผองเผือกยังได้โพสต์ข้อความไว้อีกว่า หลังจากให้กำลังใจทุกคน ขอสงสัยทุกคนต่อนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยจากข้อมูลที่ออกมาตามสื่อว่าโอกาสต่างๆ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ตัวอย่างที่เราเห็นกันนี้เป็นภาพจำลองเหตุการณ์ที่เพิ่มความสงสัยให้เพิ่มขึ้นนิดหน่อย เนื่องจากผู้ใหญ่คนสุดท้ายที่เจอน้องและดูน่าจะเป็นน้าเสริมน้าตาย น้องหายไปจากจุดหน้าบ้านน้าเสริมน้าตาย ก่อนเดินไปขอพี่สดิ้งก่อนจนพี่เผลอที่ไม่ได้หลับ เรื่องที่จำลองไม่ตรงกับจุดชี้ว่าหายตรงหน้าบ้าน แต่วกกลับมานั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านน้องเอง แต่นั่นก็อาจจะไม่ได้ชี้วัดถ้าน้าทั้งสองคน ออกจากบ้านไปก่อนน้องชมพู่ขอไปเล่นหน้าบ้าน ที่บอกเพิ่มความสงสัยว่าน้องชมพู่ขอจะออกไปกับน้าเสริมน้าต่ายได้ไหม มาจากสิ่งนี้ที่บอกว่าน้องพูดว่าน้าต่ายไปด้วย และสดิ้งก็เล่นโทรศัพท์ไม่ได้สนใจอะไร ทำให้มองได้ว่าโอกาสที่น้องไปด้วยมองได้ว่ามีสูงมาก เมื่อมีทั้งฝ่ายออกไปและมีฝ่ายอยากไป ซึ่งโอเคนะอาจจะไม่ได้พาน้องไป ตามที่เห็นในภาพจำลองน้องมีโอกาสมีพฤติกรรมเต็มใจ ไปกับคนรู้จักที่ไม่ใช่แค่พ่อแม่ ที่เดินทางออกจากบริเวณบ้านและการออกไปจากบริเวณใกล้เคียง รวดเร็วจนทำให้เดินหาไม่เจอน้องเลยทุกอย่าง เป็นเพียงการสงสัยไม่ใช่การกล่าวหา เราลองมาฟังความคิดเห็นกันเลยนะคะ ดูข่าวนี้จบแล้วเกิดคำถาม แยกกับเมียผู้ใหญ่บ้านประมาณ 8:30 น.แล้วไปเกี่ยวหญ้า4กระสอบใช้เวลา 40 นาที แต่ใช้เวลาเอาหญ้าใส่กระสอบ 50 นาที เลยใช้เวลาทั้งหมดชั่วโมงครึ่ง กลับมาถึงบ้าน 10 โมงพอดิบพอดี นักข่าวก็ไม่เอะเลยเนอะ เอาหญ้าใส่กระสอบทำไมนานกว่าตอนเกี่ยว แล้วที่ควรจะถามจี้เรื่องเวลาที่โทรหาน้าฝนตอน 9 โมงกว่า ว่าโทรไปทำไมก็ไม่เห็นจะถาม คลิปนี้พอเห็นแล้วเอะใจขึ้นมาเลยว่า อาจจะพาน้องไปตัดหญ้าด้วยกันแล้วปล่อยให้น้องเล่นตามลำพัง เพราะศพน้องมีรอยบาด โดนก้านมะยมหรือโดนหญ้าบาดจึงเป็นรอยแผลเอ๊ะ หลังจากนั้นก็จุดๆๆไม่รู้นะคะ แค่สันนิษฐาน ตอนนี้ทุกคนต้องการแสดงความบริสุทธิ์แสดงไปมาเวลาจะยุ่งเหยิงพันมั่วกันไปหมด หมอสารวัตรแรมโบ้คาดคดีชมพู่ส่อจัดฉากปั่นตำรวจหัวหมุน ชี้หั่นผมเด็กโยงความเชื่อ นับเข้าไปวันที่ 73 แล้วสำหรับกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ที่ไปพบเป็นศพบนเขาภูเหล็กไฟ จังหวัดมุกดาหาร โดยในช่วงแรกๆนั้นมีพยานซึ่งเป็นเด็กแก๊งจำปาให้ข้อมูลอ้างว่าเห็นชายร่างใหญ่ เสื้อส้มอุ้ม เหมือนคนตัดอ้อย ปิดบังใบหน้า คาดอาจจะเป็นเบาะแสของคนร้ายได้ พันตำรวจเอกชัดชัย วงศ์สุนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกว่า กางเกงที่พบ วันที่ขึ้นมาเจอศพตั้งแต่วันแรก วันรุ่งขึ้นจึงขึ้นมาเห็นหลักฐาน เอาเครื่องจับอินฟราเรดมาตรวจ พบเส้นผมและเส้นขนข้างศพน้องชมพู่ และไปตรวจจุดที่พบกางเกง ก็เจอเส้นขนวางใต้กางเกงอีกหนึ่งเส้น เราก็เอาไปตรวจหมดเพื่อเชื่อมโยงจึงเป็นเหตุผลของการตรวจ DNA ของคนทั้งหมู่บ้าน พันตำรวจเอกชัดชัยกล่าว ล่าสุดวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมานายแพทย์ษิทรา ลิขิตนุกูล เจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่มองว่า เรื่องที่ตำรวจบอกว่าไม่มี DNA ของคนอื่น ต้องไปถามว่าแล้วบนกางเกงของน้องชมพู่ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจเจอ DNA ของน้องชมพู่ไหม ถ้าเจอก็แสดงว่ากางเกงเป็นของน้อง หากไม่เจอ DNA ของน้องบนกางเกง จุดนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะแม่ของน้องชมพู่บอกว่าน้องยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้ เรื่องกางเกงหลุดได้เองหรือโดนกิ่งไม้เกี่ยวหลุดจะเป็นไปได้หรือไม่ หรือว่ากางเกงตัวที่พบไม่ใช่กางเกงของน้องชมพู่ แสดงว่ามีคนอื่นนำกางเกงลักษณะคล้ายหรือเหมือนกันขึ้นมาบริเวณนั้นเพื่อปลอมหลักฐาน นำกางเกงไปวางใกล้จุดพบศพ สร้างหลักฐานมาหลอกในคดีนี้ เนื่องจากน้องอาจจะตายที่อื่น แล้วนำมาสร้างหลักฐานว่าน้องตายบนเขา ส่วนเรื่องที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานใช้กล้องอินฟราเรดตรวจบริเวณจุดเจอศพน้องชมพู่พบขนหนึ่งเส้นกับเส้นผมลักษณะผมที่โดนตัดแบบนี้คงไม่ใช่การหลุดร่วงเอง ต้องเป็นการใช้เครื่องมือตัด สำหรับเรื่องเส้นผมตนมองว่าชาวบ้านยังมีความเชื่อเรื่องมนต์ดำหรือไสยศาสตร์อยู่แล้ว จึงตั้งข้อสงสัยเรื่องเส้นผมที่โดนตัดอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องไสยศาสตร์ แต่ที่แน่ๆการที่พบขนบริเวณศพน้อง ต้องมีคนทำอะไรน้อง และต้องมีคนไปกับน้องอย่างแน่นอน พันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมีความเห็นเรื่องพบขนหนึ่งเส้นกับเส้นผมของน้องชมพู่โดนตัด บ่งบอกว่าคนร้ายมีเจตนาจัดฉากให้ตำรวจไขว้เขว มั่นใจจัดฉากมาแล้วหลายเรื่องเช่น เรื่องเอารถแบ็คโฮไปไว้บนเขา อย่างไรก็ตามเรื่องขนที่พบหนึ่งเส้น ไม่กล้าฟันธงว่าขนนั้นเป็นของคนร้ายหรือไม่ เพราะคนร้ายทำงานเป็นทีม มีลักษณะชอบใส่ร้ายคนอื่น ส่วนเรื่องตัดผมน้องชมพู่จะสื่อเรื่องมนต์ดำหรือไสยศาสตร์บ้างหรือไม่ ตนคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้อง คิดอย่างเดียวว่าเป็นการทำให้ตำรวจไขว้เขว แต่เมื่อก่อนคดีดังๆเรื่องมนต์ดำมีอยู่จริง กรณีคนร้ายมีเวลาก็จะเอามะนาวยัดปากศพตามความเชื่อเรื่องสะกดวิญญาณ ปมเรื่องที่ตำรวจบอกว่าไม่มี DNA ของคนอื่นบนกางเกงมองว่าเรื่องไม่เจอ DNA คาดว่าคนร้ายมีเวลาเยอะจึงจัดฉากทั้งหมด เชื่อว่าน้องเสียชีวิตด้านล่าง แล้วคนร้ายอาบน้ำให้ศพ ล้างตัวจน DNA ไม่หลงเหลือ และนำกางเกงมาวางไว้ให้ตำรวจไขว้เขว รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต มีความเห็นเรื่องตำรวจบอกว่าไม่มี DNA ของคนอื่นติดอยู่บนกางเกงน้องชมพู่หมายความว่าเจ้าหน้าที่เอากางเกงไปตรวจแล้วไม่พบ DNA ของคนอื่นและต้องดูว่าบนกางเกงมี DNA ของน้องชมพู่หรือไม่ ส่วนกรณีที่น้องชมพู่ถอดกางเกงเองไม่ได้ แสดงว่ามีความผิดปกติว่าทำไมกางเกงไม่อยู่กับตัว และไม่มี DNA ของคนอื่นติดอยู่ เรื่องนี้เป็นไปได้ว่าลมฝนแดดอาจจะชะล้าง DNA ที่ติดอยู่ก็เป็นได้ แต่บอกไม่ได้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ DNA ถึงจะเลือนหายไป ขณะเดียวกันเรื่องเส้นผมและขนที่ตำรวจไปตรวจเจอเพิ่ม หากเทียบ DNA แล้วปรากฏว่าไปตรงกับของใคร คนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยแน่นอน ซึ่งต้องตอบตำรวจให้ได้ว่าเส้นขนที่ร่วงหล่นไปอยู่บริเวณนั้นไปอย่างไร สำหรับเรื่องราวความเชื่อทางไสยศาสตร์ก็อาจจะเป็นไปได้ ต้องดูว่าผมโดนตัดก่อนหรือหลังน้องเสียชีวิต อาจเชื่อมโยงตามแนวคิดเรื่องสะกดวิญญาณอย่างเช่น บางคดีก็พบว่าหลังจากก่อเหตุแล้ว คนร้ายฉี่ใส่ศพเพื่อสะกดวิญญาณไม่ให้ตามอาฆาต โดยเรื่องนี้อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล เมื่อสรุปข้อมูลเรื่องดังกล่าวนายแพทย์ษิทราบอกว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ ส่วนพันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์บอกว่าอาจเชื่อมโยงแนวคิดเรื่องสะกดวิญญาณ ด้านสารวัตรแลมโบ้บอกว่าคนร้ายทำให้ตำรวจไขว้เขวไม่เกี่ยว